ขับรถแซงหน้ากันไปมาค่ะจนในที่สุดเนี่ยมีการใช้อาวุธปืนยิงอีกฝ่ายจนเสียชีวิตนะคะคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นทหารด้วยแน่นอนว่าพ่อแม่เห็นศพลูกเนี่ยร้องไห้แทบขาดใจนะคะบอกว่าเลี้ยงลูกมา 22 ปีกำลังจะแต่งงานปีหน้าแต่ต้องมาจบชีวิตด้วยเหตุแค่นี้เองค่ะ
ไอ้ใจร้ายแท้ น้องเป็นลูกเหมือนเจ้าสินะเหมือนเจ้าจะคิดแบบใด มือหนึ่งที่พอมีลูกอะ ตา บักหลาบักหลาลูกแม่บักหลา
โอ้เส้นนู้นครับเส้นสระแก้ว
มีรถไหม
เส้นศาลพระเจ้า
จะเอาเรื่องมาที่ถึงที่สุด
นี่คุณแม่นะคะของสิบเอกเอกรัฐเสืออ่ำทองทหารกองกำลังบูรพาค่ะร้องไห้ทันทีที่เห็นร่างอันไร้วิญญาณของลูกชายนะคะถูกคนร้ายยิงเข้าที่ไหล่ซ้าย1นัดกระสุนทะลุปอดค่ะเหตุเกิดบนถนนสาย359สระแก้วตัดใหม่ในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีตำรวจและหน่วยกู้ภัยตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะพบรถกระบะ4ประตูของผู้เสียชีวิตตกไปข้างทาง
ครับ ครับ
ที่เบาะของรถมีกองเลือดเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็มีชุดทหารของผู้ตายอยู่ในรถด้วยเจ้าหน้าที่นำรถกลับมาตรวจสอบต่อที่โรงพักแฟนสาวของผู้เสียชีวิตค่ะบอกว่าเธอกับสิบเอกเอกรัฐขับรถกระบะมาจากสระบุรีมุ่งหน้าไปสระแก้วระหว่างทางเจอรถกระบะสีทองยกสูงขับแซงหน้าไปก่อนมีช่วงหนึ่งแฟนหนุ่มของเธอขับแซงรถกระบะคันนี้ไปก่อนจะมีการขับเทียบกันไปมาคู่กรณีก็บีบแตรใส่ด้วย
ครับ
สุดท้ายแฟนของเธอก็ขับแซงหน้าไปอีกแล้วคู่กรณีก็ตีรถคู่ขึ้นมา
อืม
ชักปืนยิงเข้ามาเลยค่ะ ตอนนั้นตกใจมากนะคะแฟนของเธอเนี่ยรีบขับรถหนีแต่คู่กรณีก็ยังไล่ยิงเป็นระยะทางเกือบ10 กิโลเมตรอ่ะ
โอ้โฮ
ก็คือไม่เลิกอ่ะไม่เลิกเลยก่อนที่รถของเธอจะเสียหลักตกไปข้างทางแฟนอาการสาหัสเธอก็เลยรีบขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้ช่วยโทรแจ้งตำรวจค่ะ
เยอะ ไม่เลิกเลยอะ
ก็คือตอนแรกอะไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าทำไมคันนี้เขาแบบ มานิสัยเสียจังแบบว่าบีบแตรใส่พวกหนูอะหนูก็ถามแฟนว่าโดนเธอไหม
อืม
เขาก็บอกว่าโดนสิแล้วก็แฟนเขาก็ อันนี้ไปเลย
ยังมีสติขับไปอีกอยู่ไหม
ก็มีสติช่วงแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็เสียหลักพากันลงข้างทางไปเลยแล้วแฟน
ลง
ถูกยิงก่อนที่จะลงข้างทางคุณผู้ชมครับแต่ว่าที่เสียใจมากที่สุดก็คือพ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิตบอกลูกชายเป็นคนเรียนเก่งไม่เคยเกเรและเป็นคนตั้งใจทำงานมากๆเป็นความหวังของทางครอบครัวนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมเขามีแพลนจะแต่งงานกับแฟนสาวในเดือนมกราคมปีหน้าก็คืออีก1เดือนข้างหน้านี้ฮะทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีแต่สุดท้ายพังลงอยากจะให้ตำรวจตามจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เพราะจิตใจมันโหดร้ายมากไม่นึกถึงจิตใจของคนในครอบครัวคนอื่นเลยครับ
ให้จับคู่กรณี
ได้ข่าวว่าจะแต่งงานด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มกราวันที่21ให้จับคู่กรณีให้ได้ค่ะ
ทำไมถึงปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ครับ
ทำไมถึงปล่อยให้ ยังไงอะ
อะไรนิดอะไรหน่อยก็แบบมัน
โมโหให้กันและยิงกันเลยเลยค่ะ
พกปืนกันได้ขนาดนี้
นึกถึงแม่เขาบ้างสิคะที่เลี้ยงกันมาตั้ง22 ปีนะคะจะเสียใจแค่ไหนที่ไม่มีลูกอะ จะเสียใจขนาดไหน
มีคนเดียวนี่นะ
เพราะลูกชาย
ลูกชายมีคนเดียว
ลูกชายคนเดียวเป็นความหวังของแม่เขารับราชการ
สุดท้ายความหวังก็พังทลายลงมาคุณผู้ชมฮะนักข่าวของเราก็เลยวนกลับไปดูจุดที่เป็นจุดเกิดเหตุมันค่อนข้างเปลี่ยวคุณผู้ชมเนี่ยนี่กลางวันนี่ไปนะแต่ถ้ากลางคืนก็คือเปลี่ยว
ค่ะ มืดเลย
ไม่มีบ้านไม่มีไฟส่องสว่าง
ค่ะ
แล้วก็จุดนี้นะไปพบคราบเลือดและเศษชิ้นส่วนของรถยนต์ตกอยู่ทางตำรวจบอกว่าขณะนี้ไปตรวจสอบเช็คกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆบนถนนสาย359สระแก้วตัดใหม่พยายามจะค้นหารถของผู้ก่อเหตุอย่างละเอียดเพราะว่ามีการขับกันไปอย่างที่คุณเผยบอกอะไล่กันประมาณ10 กิโลไล่ยิงกันไปยิงกันมาเนี่ย
ค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเห็นรถของคนร้ายได้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ
ค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องของพิธีศพเนี่ยนะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่ทหารได้เคลื่อนย้ายร่างสิบเอกเอกรัฐขึ้นรถกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านในอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วค่ะมีครอบครัวและญาติมารับศพบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะเนี่ยโดยเฉพาะคุณแม่ค่ะยังทำใจไม่ได้ร้องไห้แล้วก็เรียกชื่อลูกอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะคุณแม่บอกว่าจะตั้งศพสวดที่บ้าน3คืนก่อนฌาปนกิจที่วัดทรัพย์ตะเคียนวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับ